ตอนเย็นหลังเลิกเรียนเราไปร้านเหล้ากันปะ อะไรอะ
เฮ้ยไปสูบบุหรี่ที่ห้องน้ำกันไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะเออ
อันตราย ไปนะ
เพื่อนไปดูดบุหรี่กันป่ะ ไปไหมที่ห้องน้ำเนี่ย ไม่ไปอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะกฎระเบียบของโรงเรียน
มันไม่ดีต่อสุขภาพนะรู้ปะดูดบุหรี่อ่ะแบบที่ตำรวจเขาเอาให้ดูแบบนั้น
อ๋อที่เขามาอบรมมาแล้วเหรอ
เออแบบนั้นแหละไม่ดี เพื่อนอย่าไปดูดนะ
โอเคเราเลิกก็ได้ ไปไปกินข้าวกันเถอะ
ไม่เอาอะเธอเราไม่ชอบเธอไปใช้เวลาว่างเก็บ
มันรู้สึกไม่ทันเลย
เย็นนี้เราไปตลาดนัดกันดีไหม
ตลาดนัดคนเดินอะไปไหม
ไปดิ พอดีหิวจะแย่เนี่ยเฮ้ยปลาหมึกร้านนี้
เออเช้าผมเปล่า
เราไปตลาดนัดกันดีกว่า
เนี่ยเขาชวนไปตลาดนัด
ไม่เอาเติมห้องผม
ไปเติมอะไรตลาดนัดหิวข้าว
เฮ้ยไปเติม
เติมอะไรหิวหาของกินกับเพื่อน
ไม่เอา ไปเดี๋ยวนี้
มีแล้วหิวข้าวดูไปกับเพื่อน
ใช่เราจะไปตลาดนัดคนเดินกันไป
อิ่มท้อง
ไปอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
อ้าว
วันนี้ไม่ไปอะไรวะ
อะไรเนี่ย
เดินหายนะคะ
เลิกพอ